ใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรจับหวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรจับหวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรจับหวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกร
ไม่ยังไม่ยัง
ตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังไม่เมื่อยค่ะ
เก็บกรรไกรจับหวี
พี่น้อยหอบแล้วพี่น้อยหอบแล้ว
เก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม
มีน้ำนะมีกาแฟ
สอง สามสี่ห้า
เก็บกรรไกรจับ
หวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บกรรไกร
จับหวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บกรรไกรจับ
หวีกรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรจับหวีกรีดผมหนีบผม